สี่ขั้นตอนนะครับสำหรับคนที่อยากเป็นวิศวกรด้วยอยากเป็นข้าราชการด้วย สวัสดีครับผมนายช่างดอยนะครับผมเป็นวุฒิวิศวกร ตลอด สี่ ปีที่ผ่านมาผมช่วยน้องหลายคนให้รับราชการในตำแหน่งนายช่างและวิศวกรโยธา และผมมีคอร์สออนไลน์วิศวกรมือโปรที่มีคนเรียนมากกว่า ห้าพัน คน อันที่หนึ่งนะครับตอนที่เราจบมาเนี่ยเราต้องจบในวุฒิที่เราเรียกว่าวสบ ข้อที่สองนะครับ เราต้องไปสอบใบประกอบวิชาชีพนะครับที่เราเรียกว่าภาคีวิศวกรโยธาให้ได้ ข้อที่สามนะครับ เราต้องสอบภาคกของกพนะครับภาคสองกพมีอะไรบ้างครับมีคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษภาษาไทยแล้วก็กฎหมาย ขั้นตอนที่สี่นะครับก็คือภาคขอ รอกรมต่างๆเปิดนะครับผมขอแนะนำนะครับกรมสี่กรมที่เราเรียกว่ากรมช่างใหญ่แล้วกันนะครับ อันที่หนึ่งก็คือกรมทางหลวงสองกรมชลสามกรมทางหลวงชนบทสี่กรมโยธาธิการและผังเมืองผมแถมให้อีกอันก็คืออันที่ห้านะครับก็คือในส่วนของวิศวกรโยธาที่อยู่ท้องถิ่น สำหรับภาคขอนะครับที่สอบเนี่ยก็จะมีอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นพื้นฐานด้านงานด้านวิศวกรรมตั้งแต่นี่เลยครับงานสำรวจ งาน คอนกรีตเทคโนโลยีงานดินด้านวิศวกรรม งานวางแผนงานก่อสร้างงานทดสอบวัสดุ รวมถึงกฎหมายต่างๆนะครับอย่างเช่นถ้าถ้าท้องถิ่นเนี่ยจะเน้นกฎหมายมากเลยนะครับก็คือในเรื่องของ พระราชบัญญัติควบคุมอาคาร แล้วในส่วนของท้องถิ่นนะครับ ภาคกนะครับมันจะสอบภาคกแยกนะครับก็คือกท้องถิ่นแล้วก็ภาคขอก็คือสามารถสอบวันเดียวกันได้เลย แล้วก็ในส่วนของกรมส่วนกลางนะครับพวกกรมชลกรมโยธาท้องถิ่นทางหลวงพวกนี้นะครับเราต้องสอบภาคกให้ได้ก่อนอ่าแล้วก็รอภาคขอเปิด ทั้งสองส่วนนะครับ ก็จะมีเส้นทางความก้าวหน้าคล้ายๆกัน ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน TikTok และใน ไลน์ โอ เอ